พักผ่อนจริงๆคือการที่เราได้ออกไปนะแล้วเราได้ไปอยู่กับตัวเองในสถานที่ที่เราชอบ ชอบภูเขาชอบอากาศเย็นชอบดอกไม้ชอบหมอกชอบสายฝนชอบแบบฝนตกมีกลิ่นหอมดินอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบแบบนั้น การเดินทางมันให้อะไรเราอยู่แล้วอะ มันเป็นการเปิดโลกเปิดตัวเองที่เคยอยู่ในกะลาเชลฟ์เราคือตัวโลกของเรามันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นเราได้เรียนรู้ด้วยนะออกไปข้างนอกเนี่ยคือการที่เราได้ออกไปพบเห็นวัฒนธรรมได้รู้จักผู้คนได้เห็นผู้คนต่างๆที่ไม่ใช่อยู่ในโลกของเรา วันพักผ่อนของคนทำงานเนี่ยคือเสาร์อาทิตย์ถูกไหมคะเสาร์อาทิตย์กับวันลาวันหยุด Public Holiday เท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็หยุดแบบนั้นเหมือนกันอะ เราออกไปวันธรรมดายอมลาสักครั้งหนึ่งถูกใจไม่ถูกใจเดี๋ยวเรารู้แต่ว่า นั่นคือเวลาที่เราจะให้กับตัวเองได้อย่างเต็มที่อะค่ะ จากกรุงเทพไปถึงจุดหนึ่งอะมันใช้เวลาน้อยมากรถน้อยคนน้อยที่พักก็ถูกประหยัดกว่ากันเยอะมากกว่าที่จะไปแย่งกันใช้ช่วงหน้าไฮโรงแรมแพงมากนะ แล้วเราถามว่าบางครั้งทำงานมาเพื่อเที่ยวครั้งเดียวอะใน1ปีอะมันคุ้มไหม มันเป็นผลพลอยได้จากการที่เราแค่เปิดตัวเอาตัวเองออกไปเดินทางอะออกไปเที่ยวพักผ่อนพักผ่อนไม่พักผ่อนไม่รู้นะแต่ว่าการที่เราได้เปิดตัวเอาตัวเองออกไปจากจุดที่เราอยู่อะ พี่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตได้อะค่ะ ถามพี่พี่ยังอยากให้เราลองเปิดใจนิดนึงอะลองพยายามหาวันหยุดที่เรามีอยู่10 12วันเนี่ยแหละลองดูสักครั้งก่อนก็ได้ลองเลือกมาพักวันเลือกมาหยุดวันธรรมดาดู หน้าฝนหน้าโลลองดูแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ามันแตกต่าง เอาเวลาวันหยุดของเราที่เรามีน่ะมาใช้วันธรรมดา ออกไปในวันที่คนอื่นเขาไม่เที่ยวกันเราจะเห็นอะไรอีกเยอะมาก รู้นะว่าทำกันยากนะที่จะลาวันธรรมดาออกไปเที่ยวกล้าปะล่ะคืออย่าไปหวงวันหยุดอะเอาไว้ลาวันสงกรานต์หรือปีใหม่ลองออกมาเที่ยววันธรรมดาดูกล้าลาวันธรรมดาไหมถ้ากล้าลองดู